วันหนึ่งตอนเช้าเช้าพระพุทธเจ้าของเราท่านออกไปบินธบาตตามปกติพร้อมด้วยเหล่าพระภิกษุสงฆ์บริวารเข้าไปสูนคนครสาวัถีเมื่อเดินไปเดินไปแล้วท่านก็หยดยิ้มท่านหยดยิ้มยิ้มตามปกติพระพุทธเจ้าทั้งหลายท่านจะไม่ค่อยยิ้มไม่ค่อยแยมผัสสวนแต่ถ้ายิ้มออกมาแล้วก็มีเรื่องมีราวที่จะต้องปารบเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่ธรรมดา ในขณะที่ท่านยิ้มยิ้มนั้นพระอานทน์ก็แปลกใจก็เลยถามว่าพันเตปะกวาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระองค์ทรงแย้มพระสวนด้วยเรื่องอันใดไม่ก็ไม่ไมค่อยเคยเห็นไม่ค่อยเคยพบพระพุทธเจ้าของเราทั้งก็ยิ้มและทั้งกะบอกว่าอานอน์เราคนพานไม่รู้จักให้ทานเพราะกลัวยากจน แต่บัณฑิตชนกลัวตนเองจะยากจนจึงรู้จักขนขวายในการให้ทานกลัวเหมือนกันแต่กลัวคนละอันต่างคนต่างก็กลัวยากจนด้วยกันแต่เวลากระทาไม่เหมือนกันระหว่างคนพานและบัณฑิตคนพานนั้นไม่ได้หมายความน,นักเลงพวกเราอย่าเข้าใจผิดว่าคนพานคือนักเลงพิษบานผ่านเมืองตีหัวแทบบานผ่านบานผ่าน,านเมืองเพนพิษบานผ่านเมือง คนพาลน,นั้นหมายความว่าคนที่มีความรู้น้อยมีความเข้าใจในสิ่งที่เป็นประโยชน์น้อยเพื่อง่ายเรียกว่าคนโง่น,นั่นแหละถึงจะโกรธกันเพื่อคนโง่คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวยากจนกลัวตนเองจะหมดจะสิ้นกลัวตนเองจะยากจนแต่บัณฑิตชนผู้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัญญา ลัวตนเองจะยากจนจึงขนขวายให้ทานไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยมีโอกาสก็ทำเก็บเล็กผสมน้อยตามโอกาสตามจังหวะไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำให้มันมากมายม่กายกองไมายความหาโอกาสหาเวลาอันเหมาะสมบางทีจำเป็นจะต้องเลือกอีกด้วยในการให้ทานถ้าอยากได้บุญ ให้ความอิ่มใจเบิกบานใจสบายใจมีผลทางโภขคะทางวัตถุไม่ต้องเลือกก็ได้แต่ให้ทานด้วยศรัทธาด้วยความเลื่อมใสนัตถิจิตตังประสันนำหิอปการนามทักขินาเมื่อจิตเลื่อมใสแล้วการประทํานั้นบุญนั้นจะชื่อว่าน้อยย่อมไม่มี แม้ว่าจะให้ของนั้นเป็นของนน้อยแต่จะมีค่ามากล้นพ้นลำพันในจิตใจเศรษฐีคนรวยอาจจะทำบุญแสนบาทเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่คนยากจนอาจจะทำบุญหาบาทสิบบาทข้าวสักหม้อหนึ่งแกงสักหม้อหนึ่งเป็นสิ่งที่เต็มอกเต็มใจเพราะหามาด้วยความบริสุทธิ์และหามาได้โดยยาก ค่อยนั้นไม่ว่าจะมากแกน้อยจึงบอกว่าเมื่อจิตเลื่อมใสและของทานนั้นบริสุทธิ์จิตใจบริสุทธิ์ดังที่ท่านผู้เป็นประธานทายกพากล่าวบอกว่าเป็นของชอบธรรมได้มาแล้วโดยธรรมน้อมบูชาพระรตนะไตรน้อมถวายพระสงฆ์หมูใ่ใหญ่ภิกษุสามนเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้มีศีลนุน่งขาวห่มขาวทั้งหลาย นั่นแหละเป็นสิ่งที่ได้มาโดยชอบทำแม้จะน้อยคนละเล็กละน้อยบัณฑิตก็สั่งสมกระทํำสิ่งเหล่านั้นเพื่อชนะโลกทั้งสองโลกนี้ที่ได้มาด้วยความยากลำบากยังอุตสาหชนะจิตใจตนเองเพื่อเตรียมไว้ในวันข้างหน้าคนงามความดีเพว่าชนะโลกทั้งสอง โลกกระทำฉาบไม่ติดโลกามิฉาบไม่เปื้อนได้มาไม่เพียงแต่ตัวเราคนเดียวยังมองเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าเอาทรัพย์ที่เรามีอยู่มาทำประโยชน์เพื่อป้องกันไม่ให้ความชั่วเกิดขึ้นในโลกอย่างวันนี้ท่านทั้งหลายได้มากระทำอย่างนี้เป็นการช่วยให้คนดีมีโอกาสประพฤติคุณงามความดีปิดบังกระแสแห่งความชั่ว มันก็เลยไปไกลพระพุทธเจ้าของเราท่านยิ้มยิ้ม,มเมื่อพระอานุนถามท่านก็บ,บอกว่าอานุนคนพานไม่ให้ทานเพราะกลัวยากจนแต่บัณฑิตชนนั้นกลัวยากจนจึงขนขวายในการให้ทานท่านที่คุยกันอยู่ข้างหลังถ้าเป็นไปได้ขอให้เงียบเงียบเสียงหน่อยจะเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยและก็จะเป็นบุญแก่ท่านด้วย เสียงของท่านเงียบลงจะเป็นมงคลที่นี้เมื่อท่านพูดอย่างนั้นท่านก็บ,บอกพระอ,อนนท์ว่าดูก่อนอานอนท์เธอเห็นเด็กคนนั้นไหมร้องไห้ออกมาคือในขณะที่ท่านยิ้มๆนัน้นมันมีเด็กคนหนึ่งถูกเขาตีอยู่ในกำแพงบ้านของเศรษฐีร้องไห้จ้าออกมาแล้วคนที่ตีนั่นก็ถือไม้ค้อนไม้ไม้แท้ไม้ค้อนนี่ไล่ตีเด็กนั้นออกมาเด็กนั้นก็ร้องไห้ฟูมฝายน้ำตาออกมา พระพุทธเจ้าก็เลยยิ้มเพราะว่านั่นคนพานไม่รู้จักให้ทานเพราะกลัวยากจนมันผิดกับบัณฑิตชนเขากลัวยากจนจึงรู้จักขนขวายในการให้ทานอานอนท์เด็กคนนั้นเขากำลังถูกลูกชายเขาตีคนที่ถือไม่แท้ไม้ค้อนที่ไล่ตีเด็กออกมานั้นเป็นลูกของเขาพระอานอนท์ก็ยิ่งแปลกใจใหญ่ บอกว่าลูกกับพ่อทําไมคนละวัยคนละรุ่นพ่อทําไมเป็นเด็กเด็กลูกทําไมจึงโตแล้วเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าของบ้านยังไงพระพุทธเจ้าของเราท่านบอกว่าอานนท์เธอไปบอกเจ้าของบ้านบอกเศรษฐีนั่นสิให้เอาเด็กคนที่เขากําลังไล่ตีนีไปอาบน้ําเอาข้าวเอาปลาให้เด็กนี่กินแล้วขอโทษขออภัยให้พูดให้บอกเขา วันนั้นคือพ่อของเขาที่ตายไปเพึ่งจะมาเกิดใหม่แล้วจงถามว่าพ่อทรัพย์สี่สิบโกดพ่อฝังไว้ตรงไหนให้เขาไปขอขอมาเด็กคนนั้นแล้วเอาเด็กคนนั้นมาอาบน้ําเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวกินปลาดูซิว่าเด็กคนนั้นเขาจะเห็นทรัพย์นั้นไหมเขาจะบอกลูกเขาไหมห้าอนุนก็อาศัยความเมตตาอนุเคราะห์ก็ไปบอก เศรษฐีั้นวาที่ท่านตีออกไปนะั้นเป็นลุเป็นพ่อของท่านนะตั้งแต่ก่อนนูนท่านไปขอโทษแล้วเอาเด็กคนนั้นมาอาบน้ํามาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กินข้าวกินปลาแล้วท่านจงถามดูว่าพ่อลูกคิดไปแล้วลูกยังจะเข้าใจพ่อเอาทรั์สี่สิบโกดของพ่อฝังไว้ตรงไหนเจ้าของบ้านได้ยินคําแนะนําจากพระอนุนก็ไปตามหาเด็กที่ตนเองไล่ตีออกไป ก็ไปขอขมาแล้วก็เชิญเด็กนั้นมาให้เสื้อให้ผ้านุ่งห่มอาบน้ําอาบท้าป้อนข้าวอาให้ข้าวให้น้ําเสร็จเสร็จแล้วก็เลยถามว่าพ่อทรั์สี่สิบโกดพ่อฝังไว้ตรงไหนเด็กคนนั้นก็เลยลุกขึ้นบอกเศรษฐีว่าเดินตามหลังพ่อมาพ่อจะบอกให้และก็เลยชี้ลงไปว,ว่าจงขุดตรงนี้ลูกจะพบขุมทรัพย์ที่พ่อฝังเอาไว้ เศรษฐีเจ้าของบ้านขุดลงไปก็พบขุมทรัพย์ซึ่งมีอยู่ในนั้นสี่สิบโกดแล้วเด็กคนนั้นก็บอกกับลูกว่าลูกเอ้ยอย่าได้ทําเหมือนกับพ่อเลยนะแต่ก่อนนั้นแม้แต่น้ํามันเนยสักหยดเดียวพ่อเคยบอกเคยสอนลูกว่าอย่าได้ให้ผู้ใดเลยเพราะเป็นสิ่งที่เราหามาได้โดยยากแต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถจะช่วยอะไรเราได้เลย เวลาพ่อจะตายพ่อก็ยังเป็นห่วงไม่ได้บอกลูกบอกเต้าฟังไว้ตรงนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าเด็กคนนี้แก่ตั้งแต่เกิดมาเป็นเศรษฐีมีบุญมีเงินมีทองมากแต่ไม่ปฏิบัติตนเพื่อชนะโลกทั้งสอง บุญเก่ามีแต่บุญใหม่ไม่ได้สั่งสมมีแต่ความขี้ตหนิที่เหนียวมีลูกชายคนเดียวก็สั่งสอนแม้แต่น้ำมันเนยของเราสักหยดก็อยากให้ผู้ใดเลยหลังจากนั้นเขาล้มหายตายไปกรรมที่ตนเองเคยได้กระทำไว้แต่ก่อนพร้อมกับบุญเก่าก็หมดไปเขาได้ไปเกิดอยู่ในคันของผู้หญิงขอทานคนจันทานยากไร ในขณะที่ตั้งท้องตั้งคันพ่อแม่ไปขอฐานก็ไม่ได้เกิดอับปรีเกิดการละกินเแต่ก่อนยังพอขอได้อยู่ได้กินแต่พอลูกคนนี้เข้ามาอยู่ในท้องพอตั้งท้องเท่านั้นการไปเที่ยวขอฐานก็ไม่ค่อยจะมีคนให้ไปกัมู่กับคณนะก็เกิดอาการขาดแขนพวกขอทานทั้งหลายก็ประชุมกันมาเมืองสาวัตถี ไม่เคยมีคนจะแห้งแลลงน้ําใจเหมือนดังทุกวันนี้น่าจะมีคนกาลีคนอับปีเกิดขึ้นในหมู่ของพวกเราเขาก็เลยลองแบ่งกลุ่มแบ่งออกมาเป็นกลุ่มคนละครึ่งแล้วก็ลองจับจับฉลากกาลกินีจับฉลากอัปปีให้คนตัวแทนกลุ่มและคนมาจับเพื่อประหยัดเวลาก็ <rozum? S 1> เลยมีกลุ่มหนึ่งจับได้ฉลากกาลกินี หลังจากนั้นกลุ่มนั้นก็มาแบ่งกันอีกเป็นสองพวกจับไปจับไปก็เหลือสุดท้ายเหลือเจ็ดคนก็เลยมาจับอีกก็เลยมาตกนางคนนี้แกกําลังตั้งท้องตั้งคันเพราะบาปของเด็กคนนั้นที่ได้สั่งสมไว้พวกเราสังเกตดูก็ได้ลูกเต้าที่มาเกิดด้วยบางทีกําลังตั้งท้องตั้งคันใหม่ๆถูกเล่ถูกหวยทามาค้าขายร่ํารวยผิดปกติไปหาอะไรก็ได้ นั่นเป็นที่บุญญาบารมีของเด็กในคันแต่บางคนพอตั้งท้องตั้งคันปับ๊บเกิดความพินาศสูญเสียเกิดความเสียหายเกิดอาเพศเหตุภัยของเคยมีก็เสียไปของเคยได้ก็ไม่ได้นั่นเป็นที่เด็กคนนั้นคนจนทานนี่มาจับฉลากสุดท้ายก็มาตกกับแม่ของเด็กคนนี้แกไปเที่ยวขอทานที่ไหนก็ไม่ได้เพราะเพื่อนก็ไล่หนี ถ้าไปกับผู้หญิงคนนี้แล้วมันขอไม่ได้ต้องไล่แกหนีแกก็ไปคนเดียวไปเที่ยวขอทานอดอดอยากจากจนขอลูกคนนี้ออกมาออกมาก็อัปปะลักไม่มีความสวยสดงดงามเหมือนปีศาคลุกฝุ่นขี่ไล่ก็ขี่ไล่เทิงทุกเทิง,ง,ง,งยากพ่อแม่ก็ก็เลยเลี้ยงดูมาอดทนทุกยากก็อดทนเลี้ยงมาจนอายุได้หกปีเจ็ดปี ทีนี้ก็เห็นว่าขอทานเองได้แล้วในประเทศอินเดียในสี่ห้าปีหาขอทานแล้วบางบางทียังอยู่ในอ้อมกอดร้องแม่ยังขอทานเป็นเราเดินผ่านไปเอามือเขีย่ยสะกิดสะก,สกิแบมือใส่ทําปากจุบจุบจุบยบขอเป็นตั้งแต่อยู่ในอ้อมกอดลูกคนขอทานอาจมาไปที่ประเทศอินเดียไปเห็นสังเวชใจห้าหกครั้งอยู่อินเดียไม่ได้นานเพราะสังเวชความยากจนของเขานี่เองทั้งโสกะปก พออายุได้หกปีเจ็ดปีแม่ก็เลยเอากระเบื้องพาชนะขอฐานให้บอกเลยแม่ลำบากตั้งแต่เจ้ามาอยู่ในท้องในคันแม่ต้องอดต้องอย,อยากอยู่กับเพื่อนเพื่อนก็นไล่หนีเพราะเจ้าพอเจ้าคลอดออกมาแล้วแม่และพ่อก็ลำบากไปขอทานที่ไหนก็ขาดแคขนบานนี้แกจะไปหากินเองแกเดินได้แกขอได้ไปเที่ยวขอตามอัตภาพของแก พ่อแม่ก็ไล่ไปตีไปเด็กคนนี้ก็เที่ยวขอทานไปบางวันก็ไปเที่ยวหาเก็บกินเศษข้าวที่เขาล้างและสาดออกไปหาเก็บกินทีละเม็ดละเม็ดบางทีก็ไปหาเขี่ยกินตามทั้งขยะวันหนึ่งก็เดินมาในถนนมาขอทานพอมาถึงหน้าบ้านเก่าของตนเองจิตใต้สำนึกโผล่ขึ้นมาจำได้วันนี้คือบ้านของเรา ลูกของเราอยู่ในนั้นนี้คือทรัพย์ของเรามันเกิดขึ้นมามันเป็นเองนะทุกวันนี้ท่านก็อาจจะคอยสังเกตดูเด็กตัวเล็กๆเ,เกิดมาใหม่สามสี่ขวบบางทีมันหลุดปากพูดในสิ่งที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะพูดออกมาจิตนั้นมันสะอาดบางทีมันเหมือนน้ำแข็งภูเขาน้ำแข็งในทะเลโผล่ขึ้นมาอยู่ที่บ้านอมารามมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่ายายไทย แกเกิดมาอายุห้าหกขวบนี่อ้อนบอนพ่อแม่ให้พาไปบ้านเดี๋ยวนี้แกจะกยังไม่ตายให้พาไปหาพ่อหาแม่ที่บ้านอีกบ้านหนึ่งของอำเภออากาศอํานวยสมัยก่อนนั้นไม่มีทางรถมีแต่ทางเปลี่ยนพ่อแม่ก็ทนไม่ได้ก็ลองพาไปโดคอยยากเมื่อหาอีพ่อคอยเด้ออยากเมื่อหาอีแม่คอยเด้อพาคอยเ,ออยเมื่อนแน่พ่อแม่ก็บอกพ่อแม่มึงยู่ใส่กัเ,เดียวกกูเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่เรียกมากพาไง พอคอยแม่คอยอยู่บ้านพ่นเงาไกลนะไกลไปทั้งวันจึงถึงหลายครั้งหลายหลก็ลองไปดูมันเมนอีดีบอกก็พาไปไปถึงบ้านตนเองในจําได้หมอดลวงขึ้นเฮื่อนผลเอิญหาพอหาแม่เห็นหนาพีหนาหนองเอิญใส่จือเลยเพืดแต่ว่าเขาบ่าจือนำํำอายบ้าไงจนหัวงองเอิญบักเจ้าหองพอไดนุงสินมันเข้าไปในบ้านไปหาเสือ้อหาผ้า ก็เลยกลายมาเป็นพี่น้องกันอีกใหม่แต่ไล่เชื้อไม่ถึงกันมีลักษณะจิตนั้นนะมันจะเก็บเอาบุญเอาบาปเอาภาพเก่าๆจิตใต้สำนึกผวังคาจิต state of subconscious mind ภาษาฝรัง่งว่าจิตใต้สำนึกเมื่อสองปีก่อนนั้นอาตมาเดินทุดงไปนอนอยู่ในป่าแถบอำเภอดงหลวงยี่สิบกว่าวันแล้ววันหนึ่งก็ไปกับพวกรถไปหาแหล่งใหม่ หาแหล่งป่าเขาลำเนาภัยเพื่อจะได้พบที่วิเวกเกริภะพระเนนไปเจริญสมณธรรมในปีต่อไปในขณะที่ไปนั้นไปถึงบ้านหนึ่งเป็นบ้านป่าเขาเรียกบ้านคําเบิมบมคือมันเป็น,เป,นเป็นน้ำซับน้ำคำํามันเบิมบำเ,เบิมบเมื่อคำเบิมบำไปพ่อเด็กหน่อยเลิกโรงเรียนมาอายุแปดเก้าปี เกโรงเรียนมาอยู่ดีๆแบกไม่ค่อนขึ้นไปตีหัวพอไง,องเราสารแหรย่ไว้ไว้ไว้ไว,ไว้แต่กี่มันกับบัเด็เกิดจังไหยางมะฮอน,ฮนหันหักจือขึ้นมาได้เขาเนน่ยเป็นผู้า่ากว่าสันเรานังสารแหร่ไว้ไว,ไว้อยู่ยางมะฮอนเนี่ยคืดได้คือสวดเอาเองปัง่นแบกไม่ค่อนได้เล่งขึ้นเฮือนเท่าน้ำบ่ฮันได้ตั้งทายัางนั่งสารแหรย่ขอนมันดึกหัว มึงตายมือนี่ละมึงเนี่ยขากวนะตีได้หลายบาทหวัวเราแตกเลือดไหลไทยบานเมื่อไรหะออกไปยิงจะไปตีเล่าวลไรบา้างละมันขาข่อยวาสันขาอยู่หัวหน้าหันไปเบิงกไ็ได้เจ้าของนั่นก็เลยมันนึกขึ้นมาคือไปฆ่าควายคุยเจ้าของไทยหน้างออมงอมอยู่เป็นหนีกเกษตรหลายมือหนีมือ,นห,นมอนหนีสิไทยหน้าแหลวไปหาเจ้าขายยังมือขื้นตกพูด ขาคั้วเจ้าของขายเป็นผูดไส้เนก่ะเกรตรไทยหน้างอมงอมอยู่ไทยหน้าแหลวมูกระถือกระตาถือผ้ามานางังเฝาอยู่ขันหน้าสับหลาปานแห่งอิมนปดเท่าเฮ้าอยากเลวสซวยแล้วสัตว์ไทยปดแล้วก็จูงเกินหัวหน้าขันข้อขาไต่เวงโลกก็ได้ขี่ยังกองดุนพูนอยู่ว่ะสัตว์ตานี้แก,ก,กจำได้ก็จําได้ว่าได้ขาอิลีขั้วเจ้าของแล้วเรื่องของเรื่องแกก็ยังจําย้อนคืนไปอีกว่าแต่ก่อนนั้นเป็นเพื่อนกันในบ้านเนี่ย เป็นหนีกันบ่าฮันเดยใส่เงินหลดตายตายแล้วมาเกิดเป็นขัว้วแฮมมอนี่ไทหน้าไทจนมักกินแต่เครื่องหมกทัวคนหนึ่งแต่ประหลาดอันนึงว่าเด็กหน่อยผู้นี่ไปลงเลี่ยนเห็นเครื่องมักทัวบ่รดเบรเป็นกระยาหมากกินเครื่องกินหยวดเป็นขั้วที่มักกินเครื่องหมกทัวเร็จแล้วมอหนี่ผู้ที่เป็นเซี่ยวกันหนึ่งกับวงหูจักแล้วว่าเป็นหนีแต่สาก,กรเป็นขัว้วเจ้าของก็ใส่งานพอเสร็จแล้วก็ฆ่า ต๊กพูดขา่าไปใส่เนี่ยกเกษตรเด็กคนนั้นก็ตายไปควายตัวนั้นแต่เสร็จแล้วมันเกิดเป็นเด็กใหม่ไปโรงเรียนมเมื่อคิดเอาได้มือนีมือ,มอ,มอเดียวเนี่ยพอโบกข้นมาแบกแม่ขอนเป็นนําหัวเท่านั้นแล้วก็ยังจําเมียของตนเองจําลูกวนหน้าเนี่ก็ปันบทตกันปันใหม่ไปเอิญลูกมาอยู่จันบุรีไปเห็ดพอ่อยอยบ่อไหลหน้าวงน้องบอนไปเอิญมาไม่สิปันใหม่สังขเจ้าจอบอยอมรับเพินว่าปันบทตกันบักหนันได้หน่อยอินี่ได้ วันนี้อาจมาไปหาท่านอาจารย์อนเนกที่วัดไสางามไปเห็นหมาที่ท่านเลี้ยงไว้ตัวใหญ่ๆมันรู้จักภาษาคนมันบอาว่าเป็นไปซ้ายกับไปนําพอใหญ่ปีซาเอาเงินให้สิบบาทผู้ขาสิทําบุญยืในไหนมันคาบกบลอดเจ้าของเอิญผู้อื่นเดินมาหัวซาบักสิงอาจารย์อนเอนกมาบักสิงมาเอาแม่เพื่อนทําบุญเนี่ยแลนมาหลอดคาบคาบไปมันเจ้าเปียก ไปหาเจ้าของเพื่อนก็เลยเอาสมุดห้อันหนึ่งเอาฟอใหิ่ปีชาเอาเอาเงินใส่ในสมุดให้มันคับเอาเงินใส่สมุดพับยื่นไว้มันก็คาบกับเพื่อนเหตุเป็นทุนการศึกษาเด็กน้อยพาอาตมาเดินรอบวัดหมาตันนั้นมันก็คาบเงินไปตามหลังไปมันว่าม่เป็นแต่ว่ามันหูเรื่องแต่ก่อนมันสิเคยเป็นคนเคยได้อยู่น้ากันเคยเป็นหลูกซิดลูกหาเคยเป็นพีเป็นหนองมันเกี่ยวพันกันอยู่ในวัฏสงสารอันนี้ อามาก็เลยปลาโลกกับท่านอาจารย์ว่าแต่ก่อนมันก็อยู่กับท่านอาจารย์นี่แล้วแต่ก่อนก็อยู่ร่วมกันนี่ล่ะศาสตร์เนี่ยกิดมาอยู่ร่วมกันที่นี้เมื่อเป็นอย่างนี้เด็กคนนั้นแกเดินผ่านมานั้นแกก็นึกขึ้นมาได้ว่าน,นี่คือบ้านของเราลูกของเราอยู่ในนี้กอดเราจะต้องไปหาขอทานกินทําไมในเมื่อทรัพย์ของเราก็มีตั้งเยอะฝังไว้ก็ยังไม่เอยกลิบก็ไปเลยในเฮื่นเจ้าของ เห็นลูกโอ้ยหลา่าเอ้ยพอมากแล้วพอบ่มีอยู่มีกินจะเป็นพออึดพออยากลูกเอ้ยพอมากแล้วคู่ที่เป็นเศรษฐีที่เป็นลูกชายตั้งแต่ก่อนชาติก่อนมสิไป,ไปจืดไดเล็กหน่อยหัวทองปั่นมาเอิญห้องว่าลูกใดไม่ค่อนก็ไม่แซ่ใดก็ไ,ไล่ตีเย็ดมัวแต่ใส่ขึ้นมะแกว่วแดงแต่เด็กน้องไปตีห้องให้สนันกันพระพุทธเจ้าท่ันภภกันเลยยิ้มบอกว่านี่คนพานไม่ให้ทานเพราะกลัวยากจน บัณฑิตชนกลัวยากจนจึงรู้จักขวนขวายในการให้ทานเสร็จแล้วก็ให้พระอาน,นนท์ไปบอกชายคนนั้นก็ไปตามเอาเด็กคนนั้นมาอาบน้ำมาเปลี่ยนเสื้อผ้าขอขมาโทษให้กินข้าวกินน้มถามหาทรัพย์แกก็ไปบอกให้ไปขุดเมื่อขุดพบแล้วก็บอกลูกบอกหลานว่าอย่าทำเหมือนที่พ่อเคยทำ ลูกเอ้ยจงเตรียมตัวปาราโลกเบื้องหน้ามีอยู่แต่ก่อนพ่อได้เข้าใจผิดลูกจึงรู้จักกินลูกจึงรู้จักทานเน้ออยาได้ทําทเหมือนกับพ่อเรื่องนี้มีเรื่องเล่าในพระไตรปิฎกอีกเรื่องหนึ่งในโกศลสังยุตวันหนึ่งเมื่อสายมาหน่อยอยังไม่เที่ยงพระเจ้าประเสริฐที่โกศลได้ผ่านมากราบพระพุทธเจ้าเหื่อโสมเพราะถ้าไม่มีลูกต้องเป็นของพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าประเสริฐบอกว่าก ข้าพระอ,องค์นึกไม่ถึงว่าคนเมืองนี้จะรวยถึงขนาดนี้เศรษฐีคนหนึ่งแกตายไปทรัพย์เป็นร้อยเล่มเกวียนกะหาปหัญะที่ค้นมาทองคำเจออแยะไปหมดนับประมาณไม่ถ้วนรูปียะเงินเหรียญอะไรต่างๆนี่ไม่ต้องพูดถึงค้นมาเป็นร้อยๆเล่มเกวียนแต่หน้าแปลกเศรษฐีคนนี้นุ่งห่มเสื้อผ้าขาดขาดมีเชิงต่อกันกินข้าวต้ม กับน้ำส้มพะอ,อุมส้มผักเสี้ยนที่อร่อยที่สุดทุกวันกั้นร่มก็ขาดขาดร่มใบไม้ใช้รถก็ใช้คันเก่าๆอาหารก็กินอย่างที่ทาตกรรมกรไม่อยากแลเหลียวแต่ทําไมจึงเป็นเช่นนั้นเขาร่ํารวยที่สุดเลยพระพุทธเจ้าของเราท่านก็บอกว่านั่นแหละมหาบาพิตรราชสมภารพวกคนพานทั้งหลายไม่รู้จักให้ทาน เขากลัวใจยากจะจนมันผิดกับบัณฑิตชนรู้จักว่าตนเองจะยากจะจนกลัวยากจนจึงข้นขวายในการให้ทาน